สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2568 ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อวานนี้ครับตัว VIP ตัวเน้นเรานะครับเจ๊ยกันทุกบินเลยครับและยังรวมถึงนะครับชุดโครงการ 345 ที่เราให้ไว้เนี่ยไม่พลาดเลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้อิ่มหนำสำราญกันเต็มที่ครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่หน้าช่องอยากอิ่มหนำสำราญแบบนี้ไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับสามารถเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้ครับในกลุ่ม VP ของจั๊วจบสกอร์ซึ่งทางเข้ากลุ่ม VP ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ให้ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็นำมาฝากพี่ๆกันอีกเช่นเคยที่หน้าช่องนะครับกับ 6 คู่ 6 ทิศทางนะครับซึ่งผมก็ขึ้นไว้ให้ตามตารางนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับและผมก็ไม่ลืมที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะซึ่งตามธรรมเนียมครับคู่ VIP และคู่ทายผลของเราจะอยู่ในคู่แรกครับส่วนกฎกติกาในวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังในคลิปกันฮะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปฟังคู่แรกเลยดีกว่าครับมาที่คู่ที่ 1 คู่ VP ของวันนี้กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับในศึกลาลีกาสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอซาซูน่าครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งครับบาร์เซโลนาเอาชนะไป 11 ครั้งโอซาซูน่าชนะ 2 ครั้งเสมอกันมา 2 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับเริ่มที่บาร์เซโลนาครับ5นัดล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับเรียกได้ว่าไม่แพ้มาเลยครับคุณผู้ชมครับชนะมา 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งครับซึ่งนัดที่ไปเสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดนะครับที่4-4ครับในศึกโกปาเดเรส่วนอีก 4 นัดที่ชนะมานะครับคือบุกไปชนะแอตมาดริดในศึกลาลิก้านะครับที่2-4นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะเบนฟิก้านะครับในศึกแชมเปี้ยนลีกครับที่3-1นัดที่3บุกไปชนะเบนฟิก้าในบ้านนะครับที่0-1ครับและนัดที่4นะครับเปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดัดไปที่4-0ครับในศึกลาลิก้าสเปนต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับดูดีมากๆนะครับสำหรับทีมบาร์เซโลนาในตอนนี้มาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางทีมเยือนอย่างโอซาซูน่ากันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม5นัดล่าสุดเนี่ยยังไม่ชนะเลยครับเสมอไป3ครั้งแพ้ไป2ครั้งครับซึ่ง5นัดล่าสุดของโอซาซูน่านะครับก็ตามนี้เลยฮะส่วนเกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับก็ยัง top form อยู่เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับชนะไป 4 ครั้งเสมอไป 1 ครั้งครับและทางด้านเกมเยือนของโอซาซูน่านะครับช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าแย่มากๆครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งครับซึ่งนัดที่ชนะมานะครับคือบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบาครับที่2-3ในศึกโกปาเดเรครับเดี๋ยวเราไปดูแผนและผู้เล่นนะครับของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้จะเตรียมความพร้อมกันมาอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนากันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับบาร์เซโลนาครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยที่จะมีผู้เล่นหลักนะครับเป็นกองหน้าราประตูอย่างราวานดอฟสกี้ครับตามมาด้วยตัวประสานซ้ายขวานะครับอย่างโอโมและยามาลส่วนกองกลางยังคงเป็นเปดี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าในวันนี้ครับจะมาในระบบ 5-4-1 ครับซึ่งผู้เล่นหลักๆของโอซาซูน่าในวันนี้ยังคงเป็นอันเต้บูดิเมียและรูเบนกาเซียครับซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับอันดับที่1ของเราครับต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ครับคุณผู้ชมครับมันเลยทำให้ผมคิดว่านะครับด้วยฟอร์มช่วงนี้ของบาร์เซโลนาที่เหนือชั้นนะครับการที่ต้องมาเอาชนะ3ลูกขึ้นไปมันช่างดูง่ายดายซะเหลือเกินครับแต่ยังไงคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ VP ของเราประจำวันนี้ครับและยังเป็นคู่ทายผลด้วยซึ่งกิจกรรมทายผลของเราไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับเพียงพี่ๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างบาร์เซโลนากับโอซาซูน่าและอย่าลืมนะครับใส่มาด้วยว่าคู่นี้จะจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ถ้าพี่ๆคนไหนทายถูกนะครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับ1ท่านต่อ1ตัวครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่ต่อไปกันเลยนะครับสำหรับพี่คนไหนที่อยากได้ตัวเน้นคู่นี้เข้ามาในกลุ่มนะฮะมาถึงคู่ที่2ประจำวันนี้นะครับเราอยู่ในรายการซุปเปอร์ลีกอาร์เจนตินาครับเป็นการพบกันระหว่างอันโดซีวีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนยูเนียนซันตาเฟ่ Head to Head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 13 ครั้งครับอันโดซีวีครับเอาชนะไป 3 ครั้งยูเนียนซันตาเฟ่เอาชนะไป 5 ครั้งเสมอกันไป 5 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอันโดซีวีกันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดเอาชนะมา 2 ครั้งครับเสมอไป 1 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่งนัดที่ 2 ที่แพ้มานะครับทำให้อันโดซีวีครับอยู่ห่างกับยูเนียนซันตาเฟ่อยู่ที่ 3 คะแนนครับและทำให้อันโดซีวีครับตกชั้นมาอยู่ที่อันดับ 15 ครับส่วนฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมานะครับของทีมเยือนอย่างยูเนียนซันตาเฟ่นะครับถือว่าทำผลงานมาได้ดีเลยครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป 3 ครั้งครับแพ้ 2 ครั้งเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของอันโดซีวีกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำไว้ได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมเอาชนะไป 1 ครั้งครับเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งครับถึงแม้ฟอร์มโดยรวมในช่วงนี้จะดูตกไปมั่งนะครับแต่ฟอร์มในบ้านเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ใครเหมือนกันนะส่วนทางด้านฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับของทางยูเนียนซันตาเฟ่นะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับคุณผู้ชมครับดูเหลวเป๋วเหมือนกันนะฮะ5นัดล่าสุดของเขาครับเสมอไป 1 ครั้งครับแพ้ไปถึง 4 ครั้งครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอันโดซีวีครับอยู่ห่างยูเนียนซันตาเฟ่แค่ 3 แต้มเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมว่าอันโดซีวีเนี่ยต้องเอาเลยครับคุณผู้ชมและยิ่งเป็นเกมเหย้าของเขาด้วยเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมครับไม่อยากนึกเลยฮะส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาที่เสมอครับคุณผู้ชมครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอันโดซีวีเนี่ยมีคะแนนห่างจากทางยูเนียนซันตาเฟ่แค่ 3 แต้มเท่านั้นครับและวันนี้เล่นในบ้านของอันโดซีวีด้วยครับคุณผู้ชมคุณคิดว่าเขาจะไม่เอาเหรอฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างอันโดซีวีพร้อมบทขยี้แน่นอนฮะ มาถึงที่คู่ที่ 3 ประจำวันนี้เราอยู่ในศึกแอลเบเนียซูเปอร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างเอ็กนาเทียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวิลรัสเนีย Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งเป็นเอ็กนาเทียครับเอาชนะไป 7 ครั้งวิลรัสเนียเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอกันไป 5 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเอ็กนาเทียครับบุกไปเอาชนะวิลรัสเนียนะครับที่0-2ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเอ็กนาเทียกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาของเขานะครับยังไม่แพ้เลยครับเสมอไป 4 ครั้งชนะไป 1 ครั้งครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเวลรัสเนียนะครับเอาชนะไป 2 ครั้งครับเสมอ 2 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านเอาชนะปาติซานีนะครับไปที่2-0ครับนัดที่2นะครับเปิดบ้านเสมอกับทาง AFL บาซานีนะครับไปที่3-3ครับแต่ก็สามารถเอาชนะจุดโทษมาได้ครับในศึกแอลเบเนียครับก็ถือว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับกำลังดูดีขึ้นอยู่ครับมาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดในบ้านของทางเจ้าบ้านอย่างเอ็กนาเทียกันหน่อยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนะครับยังไม่แพ้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป 2 ครั้งเสมอไป 3 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดที่ชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะดินาโมซิตี้นะครับไปที่2-0นัดที่ 2 เปิดบ้านชนะปาติซานีนะครับไปที่2-0เช่นกันครับส่วนอีก 3 นัดที่เสมอมาตามนี้เลยฮะส่วนฟอร์มเกมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับของวิลรัสเนียครับโอ้โหไม่แพ้เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแต่เสมอไปถึง 4 ครั้งชนะมา 1 ครั้งเท่านั้นเองครับและโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างเอ็กนาเทียนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมว่ามันดูไม่สูงไปเลยครับกับภาษีผู้เล่นและฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของเจ้าบ้านเอ็กนาเทียครับและด้วยตารางในตอนนี้ที่ทั้ง2ทีมห่างกันอยู่ที่2อันดับครับเจ้าบ้านเอ็กนาเทียอยู่ที่อันดับ1นะครับส่วนวิลรัสเนียนะครับอยู่ที่อันดับ3ซึ่งแน่นอนครับอันดับ1อย่างเอ็กนาเทียเจ้าบ้านเนี่ยไม่ยอมเสียแน่นอนครับวันนี้ครับผมว่าเนี่ยอย่างน้อยต้องมี2เม็ดครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างเอ็กนาเทียไม่เสียแน่นอนครับมาถึงคู่ที่ 4 ประจำวันนี้นะครับเราอยู่ในศึกอุรุกวัยแชมเปี้ยนชิพครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสรัสไพด้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเพนาโรครับซึ่งคู่นี้ผมขออนุญาตพี่ๆทุกท่านนะครับเรียกยูเวนตุสรัสไพด้านะครับเป็นยูเวนตุสสั้นๆแล้วกันครับ Head to Head คู่นี้พบกันมาทั้งหมด 13 ครั้งครับยูเวนตุสเอาชนะไป 1 ครั้งเพนาโรเอาชนะไป 8 ครั้งเสมอกันไป 4 ครั้งครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านยูเวนตุสครับเอาชนะไป 4 ครั้งแพ้ไปเพียง 1 ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่ง 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับบอกได้เลยครับว่าทำได้ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะมีนัดเดียวนะครับที่พลาดท่าไปแพ้ทางเซโรนะครับที่2-1ในบ้านครับส่วนทางด้านฟอร์มล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเพนาโรที่ผ่านมานะครับ5นัดนี้ยังไม่ชนะเลยครับเสมอไป2ครั้งครับแพ้ไปถึง3ครั้งครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับของลีกอุรุกวัยนะแพ้ไปถึง0-3ครับโอ้โหเรียกได้เลยว่าช่วงนี้เละเทะมากๆครับอีก4นัดที่แพ้และเสมอมาตามนี้เลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดเกมในบ้านและเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างจูเวนตุสนะครับ5 นัดล่าสุดนะครับเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับซึ่งผมมองว่าฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับของทางยูเวนตุสในบ้านเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับเกมเยือนของทางทีมเยือนอย่างเพนาโรนะครับคุณผู้ชมครับ5 นัดล่าสุดเอาชนะไป 1 ครับแพ้ไป 2 เสมอไป 2 ครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับเกมเยือนของเพนาโรเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับอย่าว่าแต่เกมเยือนครับในบ้านก็โดนนะช่วงนี้ส่วนโจทย์คู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางทีมเยือนอย่างเพนาโรครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับคุณผู้ชมซึ่งผมมองว่าในบ้านของทางยูเวนตุสเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเช่นกันนะครับสงสัยเกมนี้ครับเพนาโรรับศึกหนักแล้วแหละฮะเอาละครับสำหรับคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปเลยแล้วกันครับทางเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเด้วันนี้ไม่เฮ่แน่นอนฮะมาถึงคู่ที่ 5 ประจำวันนี้ครับคุณผู้ชมครับในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนะครับเป็นการพบกันระหว่างบารากัสเซนทรัลครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเอสตูเตียนเตสครับ Head to Head คู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด 5 ครั้งครับบารากัสยังไม่ชนะเลยนะครับแต่เอสตูเตียนเตสชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านบารากัสเซนทรัลกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะไป 1 ครั้งครับเสมอไป 3 ครั้งแพ้ไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือชนะโอบอยครับไปที่2-0ในศึกซุปเปอร์ลีกอาร์เจนตินาส่วน 4 นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอสตูเตนเตสกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดนะครับเอาชนะไปถึง 3 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่ง 3 นัดล่าสุดนะครับที่เอสตูเตนเตสไปเอาชนะมาครับคือบุกไปเอาชนะริเวอร์เพลทนะครับที่0-2ครับนัดที่2ครับเปิดบ้านชนะซาแมนโตมาที่2-1ครับในศึกโคปาอาร์เจนตินาส่วนในนัดที่3นะครับเปิดบ้านชนะเซนทรัลกอร์โดบานะครับที่3-2ครับในศึกซุปเปอร์ลีกอาร์เจนตินาครับส่วนอีก2นัดที่แพ้และเสมอมาตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านและเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาเริ่มที่เกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของทางบารากัสกันก่อนเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนะครับเอาชนะมา 2 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ไป 2 ครั้งครับซึ่ง 2 นัดที่เอาชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะโอบอยครับไปที่2-0นัดที่2ครับเปิดบ้านชนะบานฟิลไปที่1-0ครับส่วนนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับการเล่นเกมเยือนของทางเอสตูเตนเตที่ผ่านมานะครับเอาชนะไป 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้งแพ้ 1 ครั้งครับโดยนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปชนะมาคือบุกไปชนะริเวอร์เพลทครับที่0-2ส่วนอีก 4 นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาครับคุณผู้ชมครับตามนี้เลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนในช่วงนี้ของเอสตูเตนเตสนะครับถือว่าแย่ลงไปเยอะเลยฮะส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดไม้ทางทีมเยือนอย่างเอสตูเตนเตสครับต่ออยู่ที่ปอปาครับคุณผู้ชมครับซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างอันดับ 8 และอันดับ 5 ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับทางเจ้าบ้านอย่างบารากัสนะครับถือว่าเล่นในบ้านเนี่ยได้ดีมากครับและผมมองว่าวันนี้บารากัสสู้ยิบตาแน่นอนครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างบารากัสยันไหวครับ มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับเป็นรอบ final ของถ้วยเปาลิสตาบราซิลครับเป็นการพบกันระหว่างโครินเธียนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนพาลไมรัส head to head คู่นี้เคยพบกันมาทั้งหมด 15 ครั้งนะครับโครินเธียนเอาชนะไป 3 ครั้งพาลไมรัสเอาชนะไป 6 ครั้งเสมอกันไป 6 ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นโครินเธียนบุกไปเอาชนะพาลไมรัสในบ้านที่0-1ครับซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนะฮะเดี๋ยวมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านโครินเธียนกันหน่อยดีกว่านะครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาเอาชนะไป 4 ครั้งแพ้ไปเพียง 1 ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดเดียวที่แพ้มานะครับคือบุกไปแพ้กับทางบาร์เซโลนาเอสซีครับที่3-0ครับส่วนอีก 4 นัดที่ชนะมานะครับตามนี้เลยฮะเดี๋ยวมาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างพาลไมรัสกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดเอาชนะไป 4 ครั้งแพ้มาเพียง 1 ครั้งครับซึ่งนัดที่แพ้มาล่าสุดนะครับคือแพ้ทางเจ้าบ้านโครินเธียนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปที่0-1ครับส่วนอีก 4 นัดที่ชนะมานะครับคือเปิดบ้านชนะซัปโปโรไปที่1-0ครับนัดที่2นะครับบุกไปเอาชนะเซาเบรันโดนะครับที่0-3นัดที่3ครับบุกไปเอาชนะมิราซอลนะครับที่2-3ครับและนัดที่ 4 บุกไปเอาชนะโบตาโฟโกนะครับที่3-1ครับเดี๋ยวเราไปดูเกมในบ้านและเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมนะครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ5นัดที่ผ่านมานะครับของทั้ง 2 ทีมเนี่ยเท่ากันเลยฮะ5นัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านของโครินเธียนนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอไป 1 ครั้งครับซึ่งนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเอาเสมอกับทางกูรานี่ครับไปที่2-2ส่วนอีก 4 นัดที่ชนะมานะครับก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดเกมเยือนของทางพาลไมรัสกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้งเท่านั้นนะซึ่งนัดล่าสุดที่เสมอมานะครับคือบุกไปเสมอกับทางอากัวซันต้านะครับที่1-1ครับส่วนอีก 4 นัดที่ชนะมานะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมและสำหรับคู่นี้นะครับโจทย์เปิดมาให้ทางทีมเยือนอย่างพาลไมรัสนะครับต่ออยู่ที่ปอปาครับใครจะได้ชูถ้วยแชมป์นะครับระหว่างทางพาลไมรัสนะครับหรือทางเจ้าบ้านอย่างโครินเธียนซึ่งได้ให้ผมมองนะครับผมมองไปทางโครินเธียนครับวันนี้เพราะทางโครินเธียนครับมีตัวเด็ดตัวเก๋าอย่างเมงฟิสเดปายที่เล่นเป็นศูนย์หน้าราประตูอยู่ในตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมเลยขอจบสกอร์นะครับไปทางโครินเธียนได้ชูถ้วยแชมป์แน่นอนครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ 6 คู่ 6 ทิศทางที่ผมให้กันที่หน้าช่องในวันนี้นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้คู่เน้นๆคู่ VIP รวมถึงชุดโครงการชุดใหญ่ของเรานะครับสามารถมารับได้ในกลุ่ม VIP ของจั๊วจบสกอร์ได้เลยฮะสำหรับวันนี้ครับผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ